อุ้มไปนะพอ อุ้มผ่านไม้นะ
ดูดนมเจ้าของนี่ละ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลครับที่กำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับ วันนี้ครับวันที่ยี่สิบสี่ กันยายน หกสิบเจ็ดครับ ตลาดนัดหนองกุงกระต่ายครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง ตลาดนี้ก็เปิดกันทุกวันที่สี่ ที่เก้า สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้านะครับเนาะ พี่น้องอยากซื้ออยากขายอามาตามวันเวลาได้อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เปิดเข้าตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเช้าครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ ฝนก็โปรยปลายลงมาแน่แต่ว่างัวช่วงนี้ก็สิเริ่มทยอยออกไปแน่จักหน่อยนะครับเนาะ นะครับพี่น้องก็สิพาพี่น้องเบิ่งราคางัว <coughs> เพิ่นเปิดราคา แพงส่ำใด ราคาส่ำใดนะครับ แม่ลูกเขางอบงอบลูกงามๆราคา ราคาเท่าไหร่พ่อลุง
เจ้าของไปใส่ดูครับ
เจ้าของบ่อยู่เจ้ อืม ฮะเจ้าของบ่อยู่ ย่างมาเบิ่ง มันเป็นงัวเนื้อบ่นี่ฮะจังได งัวเนื้อนอนบ่ โอ้โห งัวแม่งัวแม่ อืม แม่ลูกผมนี่งามเติบอยู่ นะครับ มึงบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเจ้าของก็สิถามสู่ฟัง อันนี้แม่ลูกงามงาม แม่จอยๆจักหน่อยครับลูกไข่แน่เติบอยู่ ราคาใดครับแม่ลูกน้อนี่เนาะ อันนี้แม่สาวบ่ครับเนี่ย โอ้แม่นี่งามตัวนี้แม่
นี่แม่แม่สาวแม่ท้อง
ตัวนี้แม่สาวติ
แม่น
ราคาใดครับแม่สาวแม่นี่
ว่ายี่สิบห้า
โอ้สองหมื่นห้า
จ้า
สาวสูงก็ร้อยสี่สิบขึ้นเนาะ
จ้า
โอ้ตัวนี้งามครับยี่สิบห้าแต่ลูกแม่ลูกโคมนี่นี่ลูกให้แน่อยู่เด้ แต่แม่ก็ขาดน้ำเลี้ยงอยู่เนาะนี่นี่ลูกผู้
แม่นลูกกินนมโผด
อ๋อ ถ้าใดแม่ลูกโคมนี่
แม่ลูกว่ายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดพี่น้อง
จ้า
ยี่สิบห้าโอ้เป็นตาเอาเด้อเนี่ย ยี่ห้านี่งามดิมันป๊าดบันไทยไหม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงลูกค้าผู้ขายวัวกับ
บันไทย
นายห้างผู้ซื้อนะครับแม่ลูกราคา
เป๊ะเลยเด้อ
เก้าพันเจ็ดร้อย
แข้งขาก็ดี
บาท
ขาก็ใหญ่เด้แม่นี่เนาะ
แล้วก็ อีกตัวหนึ่งราคา
โอ้
สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาท
เมื่อมาจากบ้านใดครับ
ว่ามาตะวันน้องผู้น้อย
กรุณาให้ท่านได้นำไปซื้อขายนะ
นาเชือกนี่แหละ
โอ้น่าเสียเข้าเนี่ย
ครับ
จ้า
มามอบให้กับผู้ซื้อที่หน้ากองอำนวยการหอนะครับ
นี่ งัวอยู่น่าเสียกเด้อพี่น้องนี่นี่บ้านน้องคู่น้อยนี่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 
ท่านผู้ซื้อท่านรออยู่ที่นี่นะครับอยู่ช่อง
ยี่สิบกว่า
จุดนัดพบที่สามนี่นะครับจุดนัดพบที่สาม
บัดนี้คันแม่นพี่น้องอยากได้มีมีเบอร์บ่ครับ
หน้ากองอำนวยการหมอนะครับขอให้ท่านได้
เบอร์ใด
ออกหนังสือซื้อขายมานะครับมาแลกเงินนะครับ
ศูนย์แปดสี่
มาแลกเงินได้เลยนะครับอยู่ที่หน้ากองอำนวยการหมอ
เก้าหนึ่งสี่ เก้าสามเจ็ดห้า
หรือกองอำนวยการปศุสัตว์นี่นะครับ
พี่น้องโทรมาเบอร์นี้เด้อ
ที่จุดนัดพบที่สามนะครับจุดนัดพบที่สามตามป้ายเลยนะครับ
นี่นี่นี่โอ้เพิ่นนี่แม่ พุ่นอ่ะโอ้
ขอบคุณมากครับ
อยากได้เด้อนี่ว่า พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพี่น้องเอาเบิ่งไกลๆจักหน่อยครับพุ่นอ่ะ อาลาด อ่าหัวไล่เสียไล่เสียครับจะเป็นตัวผู้ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ นี่ครับเด้อ โอ้พ่อพันธุ์บักใหญ่ต้นแม่ตัวนั้นไหม ใหญ่ใหญ่ มี
ว่าไรเสีย
ราคาใดครับไล่เสียเนี่ย
หมื่นสามพันห้าครับ
โอ้มาไล่เสียนี่คันแม่นไปทับเอาไปทับเล่อีกเนาะ ให้มันไล่งามๆไหม ผมมักขนาดได้ไล่เสียนี่ให้แม่นตัวเมียนี่โอ้ ตัวผู้อันนี้ก็ของเจ้าตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ของเจ้ามันบ่ ตัวนี้ดำๆเนี่ย
ครับ
โอ้แม่นแต่ตัวนี้
เงินสองคนตัวละหมื่นสามพันห้า
ตัวละหมื่นสามพันห้านี่เด้อพี่น้องเด้อ ราคางัวหมื่นสามพันห้าคันพี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดเนื้อมันบ่
ไปทางชุมพล
เฮ็ดเนื้อเนี่ยเอาไปขุนตัวนี้ขุนอ้วนๆนี่งามเด้นี่ไปเป็นพ่อพันธุ์เลยเด้นี่เนาะ เออ เด็ดเด็ดอยู่สนามครับน้องกงกระต่าย อันนี้งัวโอ้เพิ่นนี่ สูงจนทน นี่ครับบรรยากาศสนามก็ เขาแน่ ออกแน่ เช็คราคาพี่น้องให้พี่น้องฟังนะครับเนาะ โอ้โอ้ตัวนี้สายเนื้อแล้วครับเนี่ย เนื้อ นี่ เนื้อเลยเนี่ย แม่ อันนี้น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ใด นี่ น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ใดอยู่ด้วยนี่ รอเติบอยู่เด้ ราคาไดนอครับนี่นอ ห้าพันหาได้พี่น้องนี่ หมื่นห้าพันหา พ่อพันธุ์ได้นี่ นี่นี่นี่พ่อพันธุ์เด้อครับเด้อเนี่ยอ้าวผู้ใดนำหาพ่อพันธุ์คุ้มฝอคุ้มฝูง หนึ่งหมื่นห้าพันหาบักร้อยประมาณสามเกือบเกือบสามสิบเนาะ เกือบเกือบสามสิบลูกพ่อใดนี่ ลูกพ่อใด
แค่หยังก่อน
บ่สามหนึ่งกับหกแปดนี่แหละเจ้ โอ้ เอาเบิ่งแข้งขารถพี่นะใหญ่ ของเจ้าบ่
ประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงผู้ที่
อันนี้ก็แม่นเนาะ
ซื้อวัวนะครับ
ตัวนี้จักบาทครับนี่
ซื้อวัวแม่ลูก
ตัวนั้นเก้าพันห้าตัวนี้เจ็ดพันห้า
แม่แดงลูกเขา
เก้าพันห้า
โอ้
เจ็ดพันห้า
แม่ขาว ลูกแดงนะครับแม่ขาวลูกแดงราคา
ตัวพุ่นก็แม่น หกพันห้าเด้อตัวนั้น ตัวนี้บ่แม่นเนาะ
หมื่นหกพันนะครับมัดจำไว้
เอาครับ หนึ่ง
พันหนึ่งนะครับ
สองสามสี่
ไปมาหางัวนะครับ
อยากได้โทรมาโหลด
ที่ได้ซื้อขายกันไว้ ผูกอยู่
เบอร์
ศูนย์แปดห้า
ต้นยูค่านะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสาม
อยู่ทา ลงงัวขึ้นงัวนะครับ
สองสองหนึ่งศูนย์
หกหกศูนย์จ้ะ
สองสองหกศูนย์ เจ้ามาตะบันไหน บ้านไผ่บ้านไผ่โอ้พอนี่ไหม มึงขา นี่ครับโอ้ยรุ่นๆทำนี่ไงไว้ครับกำไรไว้นี่ส้มนี่ เอา มากอยากได้โทรมา เฮ้ยเอาแม่สาวอันนี้แม่ อันนี้แม่สาวคือแม่ม่านน้อยเนาะ
แม่สาวแม่สาวครับผมแม่สาวความผสมครับผม
แม่สาวเลย แม่สาวพร้อมสมมันหัวแต่งไว้ด้วยเนาะ
แม่นครับหัวโล้น
โอ
โล้น้แต่งแล้วครับ
พอแข้งขาหลังหลังก็กว้าง
งามจีบเล็บงามแม่
ประชาสัมพันธ์นะครับ
อยู่ได้เนาะ หลังก็กว้างดีอยู่สีแดงดีอยู่
แจ้งไปยังผู้ที่ซื้องัว
แม่นครับที่เขาสองปีแล้วครับ
ละ สิเขาสองปี
งัวแม่เด็ก
แม่นครับ
งัวแม่นะครับ
ทับไปดีพอดีเนาะช่วงนี้เนาะ
ราคาห้าพัน
แม่นครับผม
ขึ้นพอดีจากเอาจากนี้ไปครับ
จับไว้
โอ้ไปพัฒนา
พี่น้อง
พันหนึ่งนะ
ต่อพอดีครับ
เออ
ครับ
อันนี้แม่พันธุ์ได้เลยเนาะ
แม่นครับเป็นแม่บอกเลยแม่นครับ
ว่าส่งคนแค่แน่เติบ
ผูกอยู่ไหนงัวผูกอยู่ไหน
ราคาได้ครับเนี่ย
ตัวได้สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
อยู่รอทานนี่
แม่นครับ
อันนี้ราคาเปิด
แม่นครับ
มักอยากได้ก็โทรมาต่อเอาตัวเนาะ
ผูกอยู่ต้นพลอยนะครับ
แม่นครับ
เอาพี่น้องอยากได้ส่งให้แน่เติบเด้อแม่พันธุ์นี่น้ำล่างนี่
อยู่หมองทา ขึ้นลงนะครับ
แม่นครับ
ไอ
มือลึงซ่อนหมดครับ
้มาหางัวเอาเงินมาจ่ายเพิ่นนะครับ
อ่าบือลึงลำตัวเงาดีเงาดีกว้าง
แม่นครับครึ่งหนึ่งครับ
ลังกว้างดีลังกว้างดี
แม่นครับง้อเขา ง้อปีกว่าครับปีเก้าเดือน
ปีเก้าเดือน
พร้อมทับครับ
สองหมื่นห้าพันต่อได้
แม่นส่งฟรีร้อยโล
ส่งฟรีอีกร้อยโลมาตรบัตรเลยครับ
ครับ ง้อมาจากบรบือครับ
บอหรือเบือใกล้ๆกันนี่แหละเนาะอ้าวพี่น้อง
แม่นครับว่าห้อยจ้อยหมดละ
เบิ่งอยู่อยากได้ก็โทรมาตัวเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เก้าหกห้า
เก้าหกห้า
เก้าสามแปดหก
เก้าสามแปดหก
ครับ
เบอร์นี้ครับเบอร์นี้นี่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  โอ้เขาท่าเขาท่าเลย
แม่ครับพี่กี้
บ่มีเปื่อยได้ขาเนาะ
แม่นครับ
สำหรับลูกค้าที่ขายวัวกับห้างข้อหนึ่งทับหกนะครับ
ขาเล็บบ่เปื่อยเด้อครับเด้อ เออเอ
ตายกับว่าพี่
ห้างน้องห้างแมน
านี่
นะครับ
ประกันไหนครับ
ห้างแมนหนึ่งทับหก
นี่แหละพี่น้อง
กรุณานำวัวเข้า
ใน
พี่
คอกแล้ว
สนามก็
สี่หมื่นหมดแล้วครับพี่
เอา
อืมพูดโอ้
หลักฐานมารับเงินได้เลยนะครับ
ท้ายหนาเติบต้นนี่แม่
นะห้างเขารอจ่ายอยู่ปากคอกแล้วครับ
เพื่อท้ายมันนะ
ลูกค้าท่านใดที่จ่ายขายวัวกับหน้าห้างหนึ่งทับหกนะครับ
เครื่องดำเครื่องดำเครื่องดำ
หน้าห้างคอกหนึ่งทับหก
แม่ลูก
ห้างน้องห้างแมนนะ
แม่ลูกแม่
แม่หลวงไปได้บ่ครับ
ครับหนึ่งทับหกได้ยินเสียงนี้แล้ว
อ๋อบ่ บ่แม่นของเจ้าเนาะ
นำหลักฐานรับเงินกันได้ที่ปากคอกครับขอบคุณครับ
โอ้คนนี้รอขนาดไป โอ้รูปหล่อเลย แม่ไทยลูกแดง เปิดไว้หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่พี่น้องสนใจบ่นี่บ่แพงไงนี่ ได้สองตัวลูกแม่ลูกตัวที่ใดเพิ่นนอนนี่เนาะ ประมาณสามเนาะ มันบ่ตัวกันก็สิสามนี่แหละพี่น้อง ก็ถือว่าจากนี้ไปก็สิได้ลูกอีกหลายตัวอยู่ แม่นี่ก็ถือว่าให้ลูกให้แน่เด้อนี่ครับนี่โอ้นมเพิ่นดีตัวนี่แม่นี่นมดี แม่น่ะชนร้อยสี่ สีออกนวลๆแต่ว่าให้ลูกแดงนะพี่น้อง หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับเด้อนี่นี่ลูกอ่ะเนี่ยลูกให้แน่เด้อนี่นี่เป็นเก่าของคนอยู่เด้อ ต่อรองได้ อยากได้ต่อมาครับ เบอร์ได้แล้วครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสาม
เจ็ดหนึ่งสามห้าจ้า
เจ็ดหนึ่งสามห้า อันงวดจอมาตะบันเลย โนนศิลาขอนแก่นเนาะ นี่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 เออบ้านไผ่เนาะ เอา ไปพูดอีกแม่สาวพูดแม่แม่นี่ก็เป็นตะเลียงอยู่เนี่ยนี่พี่น้องนี่แม่สาวแม่นี่ก็ได้ พวกเราขายแล้วพอนะ <laughs> ถามกันว่าขายเราว่าสันว่า เอามาเบิ่งว่าเจ้านี่เพิ่นสิจูงไปใส่เนาะแม่นเนาะ <laughs> จูงไปขึ้นรถบ่โอ้อันนี้คือสิแม่นขายเราเนาะ ขายเรานี่สิจูงไปขึ้นรถแล้วพี่น้องบัด อืม ครับมื้อนี้ ฝนตก เลี้ยวบัดนี้เอ้า เอ้าที่พี่น้องบัด อันนี้อันนี้ของคนอื่นเนาะ ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ พอพันพร้อมทับ พร้อมทับพร้อมผสม ผู้ใดได้สิเจ้าของคนบ่อยู่ งัวหอใหญ่ นี่นี่ครับพอพันพร้อมทับครับเนี่ย เจอเจ้าของบ่อยู่นี่ เอาย่างเลาะๆเบิ่งไปเลย ได้มาหลายตัวบ่ <laughs> สิ เอาเบิ่ง แม่ลูกฮะ ของไผ โอ้เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มามาตัวเดียวนี่ติ
มาแยกลูกไปแล้วครับ
โอ้เหลือแต่มันบ่อยู่เดี๋ยวนี้เขาบ่เอาแม่ไปติ เหลือแต่แม่
แม่ ครับแม่มันจะได้สิบสอง
โอ้หมื่นสอง
ครับ
เอาเอาพี่น้องเด้อบาทเนี่ย
ลูกแรกนะครับได้ลูกเดียว
ลูกลูกตัวใดพายไปตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกลูกปูครับ
ลูกผู้โอ้แต่ว่าเป็นกับ หนังดีอยู่เลยเนาะ
ครับนางดี
แต่สีนวลสีบ่แดงเลยพี่น้อง
ครับ
ราคาสิบ
สิบสอง
สิบสองนี่ต่อได้อยู่บ่
ได้นิดหน่อยครับ
เอาได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อสิบสองเด้อแม่เนี่ย ลูกแรกขายไปแล้วลูกที่สองไปทับเอา อันโทร
ขึ้นเราได้ครับ
โทรมาเบอร์ใด
เบอร์ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
สามสองสี่เจ็ด
สามสองสี่เจ็ด
ครับ
เบิ่งอยู่ได้ยินเห็นเราก็เอาโทรมาครับนี่ เป็นตาเลี้ยงอยู่ดอกชำนี่นะราคาบ่แพงเนาะ อืมเลี้ยงไว้สี่ปีห้าปีค่อยขายเด้อพี่น้องเด้อ คันขายไว้หลายมันกำไรบ่หลาย ต้องเลี้ยงไว้อีกจักหน่อยก่อน เออ ไม่จุงว่าส้นกันแล้วพี่น้องบ้าน เขาเจ้าต่อรองกันอยู่ต้น บักเทิก อันลุงบักเทิกราคาไหนครับเนี่ย
แปดพัน
แปดพันซื้อนี่บ่
ครับ
นี่ครับเบิ่งเอาครับแปดพันนี่นี่นี่ แปดพันแปดพันโอ้ใหญ่เติบเว้ยเนาะ แปดพัน อันนี้ติดเล่บ่นี่ไหม อันนี้ ราคาใด ราคาใดครับนี่
หมื่นหก
หมื่นหกหมื่นหกอันนี้หมื่นหก
เออหกพันหกพัน
หมื่นหกครับ
โอ้ประมาณหมื่นหกลืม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 หกพัน
เอา เจ้
เจ้าของรถ
หกพันเสื้อ
บอใบไม้พอวาน
เอาในห้อยเนี่ย
สามสองเก้าหนึ่งยโสธรที่มาจอดขวางทางเข้าท่าหนึ่งทับหนึ่ง
โอ้ ฮะ
มีเงินต่ำหมื่นหัวต่ำหมื่นหัว
นะครับเอารถออกเลยฮะ
งามงาม
ไปหาจอดที่ที่มันดีกว่า
ใส่ตัวใด
ต่ำหมื่นไหม
นี้หน่อย
เยอะ
ต่ำกว่าหมื่น
ต่ำกว่าหมื่น
ปทสามสองเก้าหนึ่งยโสธร
บ่มีแล้ว บ่ แต่หมื่นก็น้อยๆไหม เออเพาะอยู่หันแล้วนั่นนั่น งัวน้อยอยู่หัน เออ มันหันบ่แม่นงัวหมูนี่ตัว บัดนี้แม่ลูกลูกผูเด้แม่ใหญ่เติบ สีแดง คือสิแม่นทับบ้านๆล่ะตัวนี้ แม่นทับหลอดสีงามกว่านี้อยู่
ลูกเดียวป้าลูกเดียว
ลูกตัวแรกเด้โอ้ เขาท่าดิแม่นี่สี่สิบสองสี่สิบสามเห็นนี่เนาะ
ราคาถูกๆเลยเลย
ราคาได้ครับนี่
ว่าอยากได้สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม นี่นี่พี่น้องแม่ลูกเด้นี่
เอาเลยเอาเลย
มาเบิ่งครับมาเบิ่งบาดเนี่ย เป็นลูกผูลูกแรก อันนี้ลูกบ้านๆเนาะ นี่นี่ เอานี่นี่ครับเบิ่งเอา ตัวต่อไปไปทับเอาลูกแม่แท้เพราะตัวนี้เป็นลูกผูแล้ว
ตัวใหญ่ๆราคาเท่าไหร่ล่ะบางใหญ่
สองหมื่น เท่าไรบุ
สามพันครับ
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามสองหมื่นสามต่อได้ว่ามเลยเนี่ย
ต่อได้ทำเด้ <laughs> ไปทับเอาอยากได้ตัวแม่ตัวหนาเนาะเออ เบอร์ใดครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าเก้าสี่
เก้าเก้าสี่
สองเก้าแปดหนึ่ง
สองเก้าแปดหนึ่งนี่อยากได้โคมนี่โทรมาเบอร์นี้เลยครับ พ่อเบิ้งอยู่ครับพ่อเบิ้ง ต่อได้พร้อมอูน อันนี้งวดเถิก มาเบิ้งงวดเถิกนะครับงวดเถิก งวดเถิกงวดผู บักเถิกราคาใดอันพ่อลุงตัวเนี้ย
หมื่นสอง
หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวเดียวนี่ของเจ้า
แม่น
น้องนั่นขายเหมือนแล้ว
ขายหมดแล้ว
โอ้ขายอยู่ได้ได้ขายดีได้ขายดีบ่ของนั่นนี่
ขายแค่นี้อยู่
โอ้ขายแน่อยู่เนาะ ราคาก็บ่แพงบ่ถูกเนาะ เอา อันเจ้ามาตะบ้านไหนลุง
โอ้ยว่าปี
โอ้ก็บ่ไกลดอกว่าปีนี้เนาะ แค่ <laughs> อยู่ไม่สนามหลายแถวนี้เนาะ บ่ได้สนามนี่ก็ไปบ้านหันบ่ได้บ้านหันก็ร้อยเอ็ดเก้าปีอยู่กลางๆอยู่เนาะ
แม่น
อันมีเบอร์โทรบ่ราคาเพิ่นอยากได้นี่
ศูนย์เก้าสาม
อ่าโทรมาได้ครับเด้อศูนย์เก้าสาม
สองหกสอง
สองหกสอง
เก้าสามเก้าหก
เก้าสามเก้าหก นี่ โทรมาโลดครับ ราคานี่ เอาพี่น้องกับฝนลิ้นมีอีกได้ปะเนี่ยโอ้ยผมสิได้เศร้าเด้เพราะว่าฝนน้อยถือโทรศัพท์ครับ <laughs> ย่านโทรศัพท์ห่างนี่ครับเนี่ยฝนน้อยปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว ชุดแม่ลูกชุดแม่ลูกเดี๋ยวครับเนี่ย คือขายแล้ว <coughs> อ่ะ อันนี้แม่ แม่จังไหนล่ะนี่ สูงจันเทิน
ว้ย
สวัสดีครับ ปลา
สองหมื่นกว่า
ห้องห้องปลาดิ
เออ
ตัวเนี้ย
เออ
ห้องปลาเน่า
เออ
แต่เขาคืออยู่มุมพุ่น
งับบ้างดีๆ
ไปคือหมองตัว
หา หาหมองมันมัน มุมนั่นแล้วมันน่ะ
หมานอยู่
เออ
งับมานี่ก็สิหมานอีกอยู่
อันนี้ต่อกันอยู่ติ
กำลังเสียหมาน
ต่อ กำลังมอบหมายให้เรา
อ๋อไม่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 
มอบหมายให้เอานี่ขายต่อให้
โอ้ยเป็นพวกขายต่อ อันนี้งัวป่าเน่าด้วยครับเด้อนี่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 สองหมื่นเท่าก่อน
งัวผมครับ สิขายเราสองหมื่นสองร้อยอยู่หยอดสิขาย
สองหมื่นสองร้อย
ครับผม
เหลือตัวเดียวนี่สิป่า
เลี้ยงตัวเดียวครับ
ขายตัวนี้
ขั้นแม่นบ่ได้ขายโทรมาหาป่าเน่าได้เบอร์ใดครับ
บอก
ศูนย์เก้าสอง
โอ้นี่ลูกน้องเด้
ลูกไส้หลานไส้
โอ้ไอ้นี่น้อยตะกี้ที่เป็นบ่
เออ
โอ้ขึ้นใหญ่คักแต่มือนี้ไหม
ใหญ่เร็วกว่าใหญ่กว่า
เบอร์ใดล่ะ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าครับ
เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าอ้าวโทรมาได้ครับคันมันบ่ได้ขายอยู่นี่เนาะ พอตัวนี้มันใหญ่ มันคง
ลูกมันงามงามเลย
ทรงนี้ลูกงามอยู่แล้วครับเนี่ย
เออ
มันตนเออ แม่มันก็งามอยู่แต่มันทำสีนี่ซื้อเป็นเท่าโบสพี่น้อง มันงัวแดงนี่โอ้หัวโล้นธรรมชาตินี่เนาะ หัวโล้นธรรมชาติ
นี่เสียงว่าแดงครับนี่
โอ้แต่แต่
ตะกุนมันออกบอดมันออกแดงเลยนั่น
โอ้ครับครับครับ เอาฝนลิ้นมาแล้วได้บัดเนี่ย
วันนี้โลด
ถือว่าเศร้าแต่ควัน
โทรศัพท์ผมจะห่างผมจะเศร้าท้ายได้บัดนี่ฝนลิ้น ยางมาทางนี้กันไปหน่อยจะเข้า
มือจะปูเงินมาให้
ปาด <laughs> อาพี่น้องครับกะสี ทายบ่อยหลายดอกเพราะว่า ฝนมันย่อยปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กแม่พี่น้อง กัน ฝนย่อยกับย่านโทรศัพท์ห่าง <laughs> ไม่ผมห่างไปตัวหนึ่งแล้วเนาะ อ่ามันนี่บริเวณไม่หรอกครับปากเป่าๆเลย โอ้จะขายมันเลยตัวนี้ไหม ไม่เขาสีชมพู เอาขึ้นรถครับบาทเนี่ยเขาสีชมพู นี่นายห้อยเพิ่นเมาไปแล้วไปทางไหนเนาะนี่เนาะ โอ้เขาคอกไว้เนาะ เฮ้ย คือปลาสง่าแท้นี่แม่ สวัสดีครับ โอ้ยยืนมาดไล่แท้วะ บ่เห็นหน้าเห็นตากันบ่แม่นสองสามเดือนแล้วติ
เดี๋ยวนี้หากินน้ำเวียดนามอยู่ครับ
เศร้าขายงวดที่เขาเป็นเทีย
เวียดนามเขามาอยู่น้ำก็หาทรงเวียดนาม
โอ้ โอ้ หาส่งเวียดนามเขาเขาไอ้ เขาให้เขาหาให้เล่นบ่
เขามาพักอยู่น้ำครับ เขาซื้อเอง
พักอยู่หน้าอันบ้านเจ้านี่บ่
ฮะ
พักอยู่เฮียนนี่บ่
แมนเขามาพักอยู่น้ำเขาก็ลงอะ
อ๋อ
ลงอะลงอาทิตย์ละสามพ่วงอยู่
สามพวงรถสิบล้อเนี่ย
พ่วงส่งขามเล่าไปเขา
อ๋อเขาส่งฮอดนครพนมนี่เห็นบ่
แมนแมนขามเล่าไปเขาก็จ้างจากเล่าไปต่อ
นี่นี่ครับไปพ่อค้าปลาสง่า แห่งอำเภอนาดูน เป็นฟาร์มใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้
นั่นนี่ก็ซื้อนี่ครับเต็มแล้วเต็มหกล้อคันหนึ่งแล้วซื้อค่อยไว้
เต็มแล้วคนหนึ่งแล้ว ไอ้
มื้อนี้
ไอ้สนโพส่งให้เห็นบ่
แมนมื้อนี้เขาซื้อได้สาม มื้อนี้ซื้อได้สามสิบกว่าตัว
สามสิบกว่าตัวนี่ เงาให้เวียดนามหมดเลย
ส่งมันก็พ่วงหนึงมันก็ต้องในห้าสิบขึ้นครับ
โอ้ห้าสิบขึ้น
ห้าสิบกว่าตัว
แสดงว่านัดหนึงนี่ต้องเป็นร้อยได้แม่นบ่
เว้ยอาทิตย์อาทิตย์ละร้อยกว่าเหยียบสองร้อยพุ่นละ
ปาดมันได้ดีกว่า ขายอยู่บ้านตัวขนาด
ครับเพราะ
เขาซื้อเขาจังไดเอาถามเบิ่งเวียดนามเขาซื้อเส้นนี่เขาซื้อ
เขาซื้อเองครับผมมีหน้าที่จ่ายเงินให้ครับ
โอ้หมายถึงว่า
ค่าเขามาพักอยู่น้ำ
เขาถ่าจ่ายเงินให้เขา
จ่ายเงินเขาเขามาอยู่น้ำกะเขาก็กินน้ำเขาอยู่ตัวละสองพันกว่าอยู่ค่าย้ายค่าอยู่ก็ห้อง
บัดนี้รายได้เฮานี่ตัวละติ
ค่าย้าย สองพันกว่า
เฮ้ย บอกบอก
ก็ ค่าย้ายอยู่กับห้อง
บอกว่าพักบ้านผมไม่เด้อ ว่างๆไอ้สามหลัง
มันก็
เอาผมจะหาซื้อให้บอกมาแน่
มาอยู่น้ำ
สาขา
มันก็ลำบากอยู่เพราะว่ามันมาอยู่สามคนว่าว่าไทยได้เดียว
โอ้ยสร้างหัวมแล้วเนาะ
เพิ่งเพียงมันพาผมลดลง ว่าสิบเก้าตัว พาลดลง
อ่านี่ครับนี่ครับ หากินน้ำเบียดเนาะ
เต็มแล้วครับนี่หกล้อขั้นนี่เต็มแล้ว
ใส่ของเจ้าขั้นไหน
ขั้นหนึ่งขั้นง้วยืนอยู่ท้ายมัน
โอ้นั่นนะ
มื่อนี้สิได้สองหกล้อแล้ว
อืมบัดนี้แต่พ่ออันนั้นไปทอดใส่สิบล้อนปะ
มืออื่นลงครับมืออื่นลงพวงหนึ่ง
อ๋อ ครับนี่คือ
ก็มาแรงไปซื้ออีกสารคามก็เต็ม
ปลาสง่า มืออื่นมันหยัง
อื่นวันวันพุธ
โอ้สปาม
เต็ม
พอดีเนาะ
ครับ
เขาเอาตำแบบนี้เห็นบ่เขาแต่แบบนี้เห็นบ่
แบบนี้นั่นกำลังจะขึ้นรถอ้วนนั่นนะ
โอ้แบบนั้นแต่ว่าขันงัวเมีย
ครับครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้
เนี่ย โอ้ไทยบ่ได้เด็ด
ไปไปลูกน้องเจ้า โอ้นี่บ่ <laughs> ปลาสง่า นี่นี่นี่ลูก
เขาให้เท่าไหร่
นี่เวียดนามครับ
อ่า สี่สามสี่
กับพ่อบอกได้อยู่เนาะ
เขาว่าได้เลี้ยงเลขว่าได้ครับถ้าว่าว่าภาษาว่าบ่ได้
เออนี่นี่ บอกบอกบอกยาวๆบอกบ่ได้
บ่เขาเลี้ยงเลขว่าได้
อ่า เอา อันนี้อันนี้ซื้อแล้วติ
ให้เขาให้ให้เขาเท่าไหร่ สอง สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง มันมันกับพ่อขายอยู่ด้วยเหรอ
แต่พูดเลขแกพูดได้แต่ว่าว่าภาษาว่าบ่ได้เลย
เออ เออเอา ครับฝนตกลิ้นมากเลยครับสิปิดคลิปอยู่นี่แหละพี่น้องเอา ผมยันโทษสะพางครับปอนคลิปไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ